ทำไมมันบ่พอก็ไปเอามะพร้าว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว
เนาะ
ชาแนล ครับ
มะพร้าว
มับนั่น
ศาลพระภูมิเรามีครบทุกอย่างแล้วนะคะ
นี่นะ
มีสับปะรดมีกล้วย
ตอนนี้ก็กำลังรวมพลนะครับ
มีองุ่นมีส้ม
<clears throat> วันนี้เราจะมีงานใหญ่
มี
สวัสดีครับ
แก้วมังกร
สวัสดีครับ
มีสาลี่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวเช้าหรือเปล่าครับ
ยังนี่กำลังจัดผ้าเข้าอยู่ครับ
ครบนะคะ
อ๋อ
ผลไม้เก้าอย่างค่ะ
ผมจะลุยแล้วครับ
จะลุยเฮ้ออ๋อเป็นตาย่านนี่ล่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
อย่าง
มาดูเมนู
นับเก้า
ไม่ถูก
วางตรงก็ได้
โอ้ มีอย่างกินครับนี่
ครับมีปนกบครับปนกบ
ขนุนมานี่เลย
เอ๊ะ
อืม
พี่เดือนบอกว่าไม่ให้ใส่มะละกอ
นี่ก็
ไม่ต้องใช่
โอเค
นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ
ก็ไม่ใส่
ทีมแม่บ้านทำความสะอาดก็มาซอยงาน บุญลงก็มานะครับมื้อนี้มื้อสำคัญนะครับ บุญลงจะไม่พลาดนะครับนะ
โอ้สวัสดีครับช่างเดียว
สวัสดีครับ จุงกระแบลบองปะโอนกรุบกรุบคะเนีย
พี่คะตั้งเอาสารเอาอะไรขึ้นหรือยัง
ก็
เอาโต๊ะขึ้นยัง
กินข้าว
การขึ้นยัง
กินข้าว กินข้าวปุ๊บ
หรือจะกินข้าวก่อน
กิน
กินข้าวก่อนค่ะ
หนูว่ากินข้าวก่อนดีกว่ากองทัพเดินด้วยท้องสวัสดีค่ะอุ้ยลุงสีสวัสดีลุงสีอย่าว่า
สวัสดีครับพี่นาง
นี่แหละเอาจานมาจกเข้าใส่
อย่าง มามากินข้าวก่อน
มันไปบ่
อ่า
กี่โมงแล้ว
อันนี้คือเครื่องอะไรครับนี่
ตอนนี้เจ็ดโมงโอ้ทันอยู่ มากินข้าวกันก่อนนะคะ
อันนี้ของหวานค่ะ
ของไหว้เนาะ
ข้าวก่อน
จ้าของไหว้ ของหวานทองหยิบทองหยอด ขนมชั้นค่ะ
อ๋อ อืม นี่
เอ้าไม่เห่าเขาทำไมน่ะลูกยาก
แล้วก็
นาเดีย กินข้าวละ
เอ้า
อ่าลุยลุย
สั้น
อืม
สั้นยังไม่ทอดไอ้นี่เลย
ทอดยัง
ทอดไอ้โอ้ขอโทษค่ะ
บ่น้อยจะสั่งโอ
มานั่งอยู่ในรถ้เลย
ยห่างเด่นแล้ว ไอ้ไอ้หลง
เอาอยู่บนบ้านบอกไม่ได้เอาลงมา
ลุงเดียว
แหนม แหนมที่เราซื้อเมื่อคืนเนี่ย
หลบก่อน แหนม
เพื่อที่จะทอดเพื่อที่ได้กินอีกอีกสามสิบนาที
มาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่นามาเด้อ เอ๊ะหนึ่งความจะว่า มาค่ะทานข้าวด้วยกัน
ไปลุงเดียว
เอา นี่ก็ของหวานของข้าวนะครับนะ ผลไม้รากไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำมีท่า
ฮะ
ครบทุกอย่างค่ะ
ข้าวปลาอาหารนะครับ
เดี๋ยว
ครบแล้วค่ะ
อืม ครบถ้วนแล้วนะครับ
ขออนุญาตทานข้าวกันก่อนเด้อทุกท่าน สวัสดียามีนะคะ
อืม นี่ก็คือบรรยากาศ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ กำลังหยุ่มเลยครับนะ อย่างอร่อยอร่อย เมนูมื้อนี้ก็มี
มาเด้อ
แจ่วกบนะครับ
เกี่ยวกบบุจบปันได
เต้นไปคือกบคือเขียด มันยังคล่อง อืดอืดอาดอาดคือกระปูคือเต่านี่มันบ่ได้
ไวอยู่เด้อเห็นว่าซากับกระปูฮะ
พาโทพิษใจแล้วเนาะ กำลังสิเว้าเว้าหลัดเลยพิษใจวะ บ่ได้เว้าดอกบ่กล้าเว้าดอกว่าเจ้าเฒ่านะยายเอ้ย
กระปูก็ไว้เลย
ดูโฆษณาให้อยู่กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
มามามาทำเนี่ยมา
กระปูหาได้แน่
อ้าวครับ
จาง
ได้ถุงเดียว
เฮ้ยน้ำปลาเนี่ยเหรอ
ให้แบบนี้แบบนี้กระจายไว้ให้หลานนาง
จางน้อยยังอยู่ ปัดเยอะเพิดนะ
ในช่วงเช้านะครับนะก็
เพิด บ่ต้องมาเอาหรอก
รอ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะครับจะมาดู ว่าพวกเราจะทำอะไรต่อนะครับเพื่อรอ ทำพิธีนะครับ ก็สถานที่ก็เคลียร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นี่ครับเดี๋ยวก็ตั้งเต็นท์นะครับตั้งเต็นท์แล้วก็อ่า ตั้งเต็นท์แล้วก็ ขยับ ให้เหมาะสมแล้วก็ตั้งเก้าอี้นะครับ ตั้งเก้าอี้ เพื่อไว้ อ่า ท่านที่มาบางส่วนส่วนอ่า นี่ครับ ฐาน เจ้าที่ศาลพระภูมินะครับ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เสร็จเรียบร้อย เนี่ย เสร็จเรียบร้อย ซึ่ง งานตรงนี้นะครับ ก็ได้แยกแยกกันทำนะครับส่วนผมลุงศรีบ่าวซ่อนนะครับช่างบ่าวซ่อนนี่ก็จะ เป็น ทำในด้านไปนำอะไร ที่ไม่ครบเก้าอี้เต็นท์นะครับ ก็จะไปนำมา ตั้ง ตั้งรอนะครับ แล้วก็จะ หลังจากนั้นก็จะยกนะครับ ศาลพระภูมินะครับ เหลือแค่ เนี่ยครับ ศาลพระภูมิแล้วก็ยก อ ของเส้นไหว้นะครับ ออกมา ตั้งรอ ตั้งรอ นะครับ ซึ่งงาน วันนี้ก็ น้องหนูนาและทีมแม่บ้านนะครับพี่เดือน ได้สั่งการนะครับพี่เดือนไม่ได้กลับมาก็สั่งการ เตรียมงานไว้ตั้ง สองสามวันแล้วล่ะ เพราะว่ามัน ต้องให้ครบนะครับ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ครบนี่มันก็ จะขาดขาดอะไรสักอย่างไปมันก็ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นพิธีการที่สำคัญนะครับ ในบรรยากาศช่วงช่วงเช้านี่ก็ อากาศก็จะ ดี แดดยังไม่ออกนะครับร่มรื่นนะครับ หรือจะร่มรื่นแบบนี้ตลอดทั้งวันก็ น่าจะ โอ้ น่าจะดีนะครับ เนี่ยก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับทุกท่านนะครับ ในช่วงเช้าวันที่แปดนะครับวันที่แปด การเตรียมงานนะครับ ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ประจำบ้านพี่เดือนและน้องนูนานะครับ ซึ่งก็ เตรียมการ นะครับ รอแค่ทำพิธีเท่านั้นนะครับเพราะว่า คุณตาที่ทำพิธี ก็คงนัด ประมาณสามโมงกว่าๆ เพราะยังติด ยังติดงานอยู่นะครับ <coughs> ก็ได้มาอัปเดต นะครับ ในช่วงเช้านะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดู บรรยากาศของการเตรียมงานนะครับ ตอนนี้เราทีมแม่บ้านก็กำลัง ทานข้าวอยู่นะครับก่อนที่จะทำ อันดับต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็ เตรียมกัน แค่ ไม่กี่คนแล้วก็ได้นะครับเพราะว่างานมันทุกอย่างมันได้เตรียมไว้ไว้หมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ